โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด Subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเคและยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ ไอ จี ของผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม ไอ จี ผมนะ จะเป็น ไอ จี บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม jameschtv กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft Review กันนั่นเองนะทุกคนนะ ใช่แล้วทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิว Add-on SUPERMAN นะทุกคนนะ ใช่แล้วเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากทุกคน อ่า ก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะทุกคนนะ ก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกด sub กดไลค์กันด้วยทุกคน หรือถ้าใจดีหน่อยก็ฝากแชร์กันด้วยละกันนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยดีกว่า Let's go bro โอเคทุกคนผมก็ได้เตรียมออกมาแล้วนะทุกคนนะ ก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์ SUPERMAN อย่างนี้เลยทุกคน เนี่ยอย่างนี้เลย ใช่แล้วก็คลิกขวาได้นะ แต่ก่อนที่ผมจะคลิกขวาผมจะเป็นเอาชีวิตรอดก่อนละกันทุกคน ก็เป็น game mode ศูนย์ก่อนนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ผมได้เป็น game mode ศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูแล้วกันปึ๊บ อ่า เรียบร้อยทุกคนสงสัยว่า อ้าวพี่ครับ กดใช้ไปแล้วทำไมมันถึงไม่มี skill อันนี้น่าจะเป็น bug ของตัว add-on นะทุกคน แต่ว่าเรามีวิธีแก้จะเพิ่งปิดคลิปหนี ก็แค่ทุกคนไปเอาไอ้นี่สำรองออกมานะทุกคนนะ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วกดใช้อีกรอบ เอ๊ะทำไมใช้ไม่ได้ อ่านี่ไงทุกคน อ๋อ ให้กดจิ้มลงที่พื้นนะทุกคนนะ เออ ก็จะประมาณนั้นแหละ ก็ให้เรากดจิ้มลงที่พื้น ใช่แล้ว โอเค อันนี้น่าจะเป็น add-on ตัวเก่านะ ส่วน SUPERMAN ตัวใหม่เดี๋ยวผมจะเอามาลงนะทุกคน ก็เรามาดูก่อนว่าเราจะบินยังไงนะ skill เดี๋ยวเราค่อยใช้ ขั้นตอนการบินก็กระโดดแล้วก็ประมาณนี้แบบเหมือนเราจะพุ่งไปทุกคนปึ๊บเห็นไหมทุกคนบินได้ละ ดูดิ ฟึบดูทุกคนโคตรสุด บินโคตรเร็วอ่ะผมบอกเลย ตอนร่อนนะไม่เท่าไหร่ทุกคนแต่ว่าตอนพุ่งขึ้นอ่ะ อืมทุกคนดูดิ แถมเลือดเยอะด้วยนะ อยากจะบอกเลยว่าโคตรสุดอะทุกคน เนี่ย เออทำไมมันเกิดการไหม้ได้วะ สงสัยไฟป่าทุกคน ไหม้ได้ไงวะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ skill หนึ่งกันดีกว่า skill หนึ่งจะเป็นตาเลเซอร์ทุกคนนะ แบบนี้เลย จะเป็นตาเลเซอร์ยิงพุ่งไปเงี้ยปังดูดิ โคตรสุดอะ เออ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ก่อนละกัน อาจจะดูรกหน้าจอนิดนึงนะทุกคนนะ ก็เราลองใช้ก่อนแล้วกับแกะปุ๊บ ติดไฟปุ๊บ ติดไฟทุกคน ถ้าถ้าเราใช้รัวๆก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคนไฟก็จะลาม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 อย่างเงี้ยทุกคน เออดิโอ้โหโคตรสุดเออ อุ้ยเจ็บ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  โอเค มันก็จะประมาณนี้แหละนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเรามาดู skill ที่สองกันก่อนแล้วกัน กันต่อดิ skill ที่สองนะทุกคนนะ ก็จะเป็นท่าทุบนะทุกคนแบบปุ้มอย่างเงี้ย ดูดูไหมทุกคน มันจะเป็นการฟาดอะกระจายอะเออทุกคนดูดิปุ้ม ดูดิทุกคนอืมกดรัวๆได้ด้วย คือแบบโดนไปก็แบบ เรียบร้อยอะผมบอกเลย แต่เสียดายไม่มีมอนในทดสอบเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้แกะเลยทุกคนดู อืมแตกกระเด็นด้วยทุกคนดูดิ โห อย่างสุดเดี๋ยวเรามาดู skill ที่สองกันต่อเลยแล้วกันนะทุกคนเอ้ยสามสิ skill ที่สามจะเกี่ยวกับการพ่นน้ำแข็งนะทุกคนนะหรือเป่าลมอ่ะ ปึ๊บ เห็นไหมทุกคน จะเป็นการเป่าน้ำแข็งอ่ะถ้าเราดูในมุมมองนี้ก็จะแบบเนี้ย ก็มันจะเป็น add-on ตัวเก่าทุกคนนะที่ผมเอามารีวิวเผื่อแบบใครชอบอย่างเงี้ยส่วน add-on ตัวใหม่ของ SUPERMAN เนี่ยผมจะเอามาให้เพราะว่าผมก็เห็นคนเขารีวิวเยอะอยู่เดี๋ยวผมจะเอามาให้มันจะเป็นอีกแบบนึงเท่กว่านี้อีก เดี๋ยวผมจะหามาให้ทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ที่สี่เลยจะเป็น fireball เหรอ fire bomb เหรอหรือไฟสักอย่างจะเป็นไฟอ่ะเอาตกไม่เป็นไรเราบินได้ทุกคนอย่าไปกลัว แป๊บนึงผมขอบินก่อน แอะคือบินไม่ขึ้นบินไม่ขึ้นอ่าขึ้นแล้วทุกคนโอ้โห มีโคตรแรงอ่ะเวลาพุ่งขึ้นนะทุกคน แบบสามารถข้ามโลกได้แบบรัวๆเลย ถ้าทุกคนเห็นว่าเอ้ยเนี่ย ขนาดเนี้ย คงจะแบบ เลือดน้อยมั้งเกาะน้อยจังไม่ใช่แล้วทุกคนทุกคนดูเนี่ย ดูเวลาที่มันให้ ดูทุกคน regen เลือดอ่ะ วี ไอ เลยอ่ะเกาะ V จัมบูทอีกโอ้โหเป็นที่สวยมาได้เรา skill สุดท้ายดีกว่า อันนี้แบบ cannot ทิ้ง item อะไรประมาณนี้โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กับบ้านแล้วกันทุกคนถ้าเราเป็นมุมมองนี้เป็นไงฟึบอ๋อเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นแบบ bomb อะทุกคนนะเป็น bomb อะถ้าเราใช้ตัวนี้ไปอะ skill มันนี้จะ cooldown หมดเลยนะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เอาใหม่เอาใหม่ ดูลองลองทดสอบปลาทุกคน อืม นี่ไง เอ้ยลืมบอกไปว่าสามารถ craft ได้นะทุกคนนะ ตอนทุกคนเอาชีวิตรอด craft ได้ อืม เดี๋ยวผมจะบินด้วยความเร็วให้ทุกคนได้ดูก่อนว่ามันบินเร็วแค่ไหนนะทุกคนนะ เรามาลองดูกันก่อน ปึ๊บ ดูดิทุกคน โอ้โห ดู ดิว่าตอนพุ่งขึ้นอ่ะโคตรไวอ่ะทุกคนดูดิ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดจริง โอ้โห คือผมสามารถข้ามเกาะมาอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยเหรอ เฮ้ย เองก็สุดไปแล้วเจมส์ ดูดิผมมาอีกหมู่บ้านหนึ่งได้ได้เลยอ่ะแบบเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดอ่ะ จริงๆ Add-on นี้ก็อยู่ใต้ล่างคลิปนะทุกคน ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธี craft กันดีกว่าทุกคน let's go bro โอเคทุกคนเราก็มาดูวิธี craft กันเลยดีกว่า วิธี craft มาทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ก็สูตร craft ก็ให้กดมาหน้าเนี้ย ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะ ให้เรากดอย่างนี้ก่อน แล้วเราก็มาดูที่หน้าเนี้ยรูปดาบนะ ก็นี่ไง มันจะอยู่ส่วนหมวก พอเรากดไปปุ๊บเนี่ย ก็จะคือวิธี craft นะทุกคน ก็ ใช้ copper ใช้ redstone ก็เน้นขุดแร่ทุกคน ถ้าคุณขุดแร่ได้ครบพวกนี้คุณก็ ไม่ต้องพูดแล้ว อะไรก็เอาคุณไม่ลงเผลอๆ Warden ก็ เอาไม่ลงอ่ะ อยากสู้กับ Warden จัง แต่ว่า part นี้คงไม่สู้หรอกทุกคน เพราะว่าเราจะรีบจบคลิปกันละ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนนะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกัน ก็ ไว้เจอกันใหม่ใน part part หน้าแล้วกันนะ ส่วนไอรอนแมนที่ผมพูดไป เอ้ยไม่ต้องบอกว่า SUPERMAN ที่ผมพูดไปนะ ไม่แน่ใจว่าจะหาลิงก์โหลดให้ได้หรือเปล่า เพราะว่าเป็นลิงก์ที่ซับซ้อนมาก ถ้าทุกคนอยากได้ก็ ฝากคอมเมนต์แล้วก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆ แนะนำฝาก sub กันด้วย โอเค เดี๋ยวเราไป ไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบาย